ประวัตินางนภัสวรรณ์ สวัสดี นางนภัสวรรณ์ สวัสดี เกิดวันที่ ยี่สิบห้า เดือนตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เป็นบุตรของนายจองสวัสดี และนางห่อสวัสดี สมรสกับร้อยตำรวจตรีนิวัฒน์สุวัติกะ มีบุตรธิดารวมหนึ่งคน ประวัติการศึกษา จบชั้นป สี่ จากโรงเรียนบ้านบ่อพลับ จบชั้นป เจ็ด จากโรงเรียนห้วยวัดห้วยจระเข้ จบชั้นมศหก จากอาชีวศึกษานครปฐม ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง จบ ปกศสูง จากประกาศนียบัตรวิชาชีพการศึกษาชั้นสูง จังหวัดนครปฐม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ครุศาสตร์บัณฑิตจากวิทยาลัยครูจันทร์เกษม ประวัติการรับราชการ เริ่มเข้ารับราชการเมื่อวันที่ สาม กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ในตำแหน่งครูสอง โรงเรียนวัดใหม่เจริญราษฎร์ ปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งครูผู้สอน โรงเรียนวัดหนองจอกภักดีนรเศรษฐ์ รวมอายุราชการ สามสิบหก ปี คติพจน์ในการทำงาน ทำวันนี้ให้ดีที่สุด
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกายเป็นดาวด้วยมือของใครคอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทนเพียงดาวพบโคจรวิธีได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใสทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรักโลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ร้อยใจรวมความรักมากราบแทบเท้าร้อยด ดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า